สวัสดีครับแฟนเพจ surakaset วันนี้ผมสหรัฐ surakaset มาเจอกันอีกแล้วครับ เมื่อคืนโคราชชุ่มฉ่ำมากครับฝนตก ตอนนี้ก็ยังไปปลอยอยู่นะครับ อากาศนี่กำลังเย็นสบายวันนี้ไม่ร้อนนะครับได้ยินเสียงนกเป็น background ผม อันนี้ ไม่รู้ยังไงครับวันนี้นกมาเยอะมาก เวลาฝนตกเกษตรกรชอบนะครับ จะได้น้ำ แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากกว่าเกษตรกรก็คือหญ้านะครับฝนตกทีไรหญ้าขึ้นทุกทีหญ้าขึ้นเยอะด้วยนะครับเวลาหญ้าขึ้นเกษตรกรก็ต้องหาซื้อยากำจัดวัชพืชก็คือยาฆ่าหญ้าเนี่ยมาใช้กันนะครับวันนี้ผมเลยเชิญน้าเห็ด ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเคมีเกษตรจากบริษัทซีบ้าโกไซจำกัดตราม้าลายนะครับวันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของยาฆ่าหญ้าในนาข้าวที่ชื่อ ซีบราดี และก็ดีทูมีน ซีบราดีและดีทูมีน คืออะไรใช้ยังไง เดี๋ยวตามผมไปเลยครับน้าเห็ดรออยู่ละ ตามมาเลยครับ
สวัสดีครับมาเจอกับน้าเห็ดอีกแล้ว นะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็น อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสารกำจัดวัชพืชอีกตัวหนึ่งที่สำคัญในนาข้าว นะครับ ก็คือตัว 2,4-D นะครับ ตัว ในที่นี้ของบริษัทซีบ้าโคไซนะครับ ก็คือตัวซีบ้าดี นะครับ 2,4-D เนี่ยเป็นสารกำจัดวัชพืชที่เลือกทำลายเฉพาะ วัชพืชใบกว้าง และกระโพกกบ นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ในนาข้าวเนี่ย หรือพืชประธานใบแคบ จะปลอดภัย นะครับ 2,4-D เป็นจริงๆเป็นสาร เป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่พืชผลิตขึ้นเอง นะครับ พืชสามารถผลิตขึ้นเองในต้นพืชได้ นะครับ แต่ว่าผลิตเฉพาะในพวกพืชใบกว้าง นะครับ ก็แต่ว่าจะผลิตในปริมาณน้อย นะครับ ตามศัพท์วิชาการก็คือเป็น growth hormone ก็คือ เป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการเจริญเติบโตนะครับ แต่ ก็นัก เคมีก็สกัดตัว 2,4-D เนี่ยออกมาแล้วก็ผลิต สร้างความเข้มข้นเข้าไป นะครับ จนถึง 95% ถ้าเป็นตัวผง นะครับ ตัวนี้ของซีบ้าโคไซ ก็ถ้า แล้วก็ฉีดกลับเข้าไป เป็นยา ฆ่าหญ้า นะตรงนี้ฮอร์โมนที่มีความเข้มข้นสูงก็สามารถ ทำให้พืชเนี่ย ชะงักการเจริญเติบโต แล้วก็ เกิดการ เผาไหม้ได้แล้วก็ตายไปในที่สุด นะครับ ตรงนี้ แล้วกลไกการออกฤทธิ์การทำงานของ ซีบาดีหรือ 2CD จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปที่2กันนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ 1 จากน้าเห็ดนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูคลิปที่ 2 กันต่อว่าน้าเห็ดจะเล่าอะไรให้เราฟังนะครับ ตามไปนะครับ จะได้รู้ไงว่าซีบาดี เป็นยังไงบ้าง ตามไปเลยครับ
ครับผมเรามาคุยกันต่อในเรื่องของ 2CD นะครับสารกำจัดวัชพืชใบกว้าง นะครับ ในอดีตเองเนี่ย 2CD จะเป็น สารกำจัดวัชพืชที่เกษตรกรจะเรียกกันว่าหมาผง นะครับแต่เดิมเนี่ยกลิ่นจะ โอ้โห รุนแรงนะครับฉีดออกไปฉีดผสมตัวนี้ฉีดเมื่อไหร่เนี่ยโหกลิ่นจะติดเสื้อผ้าติดตัวเหม็น มากนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับตัวซีบาดีของม้าลาย นะครับด้วย วิวัฒนาการการผลิตนะครับก็ เรา ผลิต ทำให้กลิ่น นะครับที่เคยเหม็นเนี่ยก็คือเบาบางลง นะครับยังมีความเหม็นอยู่แต่ว่าเบาบางลงกว่าเดิมเยอะมาก นะครับแล้วการละลายจะละลายได้ดีขึ้น นะครับผสมน้ำละลายได้ดีขึ้นแล้วก็ไม่อุดตันหัวฉีด นะครับและสามารถผลิตได้ จากเดิมนะตัวหมาผงเนี่ย 86% แต่ตอนเนี้ยซีบาดีนะครับตรงนี้เรา สามารถทำความเข้มข้นได้ถึง 95% ทำให้สามารถดูดซึมแล้วก็กำจัดวัชพืชใบกว้างที่ดื้อยา นะครับตรงนี้ก็ สามารถกำจัดได้ผลดี นะครับซึ่งก็ การที่มีกลิ่นอ่อนลงเนี่ยทำให้ไม่เป็นพิษต่อข้าว นะครับถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยข้าวอาจจะมีอาการเหลือง หรือกอแบะก็ได้นะครับแต่สำหรับตัวซีบาดีเนี่ย ข้าวจะไม่ค่อยมีอาการไม่มี อาการอานหรือไม่ กอแบะนะครับนี่ก็คือ คุณภาพแล้วก็วิวัฒนาการ ของการผลิต สาร 2CD ในนามของม้าลายนะครับตัวนี้ก็ได้กำจัดทั้ง วัชพืชใบกว้างและพวกพืชตระกูลกก นะครับไม่ว่าจะเป็นหนวดปลาดุกกกทรายกกขนาดอะไรพวกนี้แม้แต่แห้วหมู นะครับในนาข้าวก็สามารถฉีดทับข้าวได้เลย นะครับรวมถึงพืชประธานอื่นๆที่เป็นใบแคบด้วย เช่นข้าวโพดข้าวฟ่าง ในอ้อยนะครับ พวกเครือเถาที่ขึ้น มาพันต้นอ้อยนะครับตัว 2CD ของม้าลายที่ชื่อซีบาดีตัวนี้ก็สามารถกำจัด วัชพืชใบกว้างหรือเครือเถา รวมไปถึงวัชพืชที่เป็นตระกูลกกได้ด้วย นะครับก็ขอ แนะนำตัวนี้นะครับซีบาดีนะครับยา ม้าผงม้าลายผงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่รู้จัก แล้วก็คนที่เคยใช้ก็จะ เป็นรู้อาจจะรู้กันนะครับว่ากลิ่นเนี่ยก็จะเบาบางลงฉีดง่ายขึ้นและการละลายดีขึ้น นะครับเดี๋ยวในคลิปที่3เราจะมีวิธีการผสมผสานระหว่างยาฆ่าหญ้าใบกว้างตัวซีบาดีกับตัวพิชินี่ นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่ง
ผ่านไปแล้ว2คลิปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอเริ่มรู้จัก ซีบดีมากขึ้นหรือยัง อย่าลืมนะครับ อยากได้ 2,4D ผงที่ไม่เหม็น ฟังอีกทีนะครับ อยากได้ 2,4D ผงที่ไม่เหม็น นะ ย้ำเลยนะว่าไม่เหม็น ต้องซีบดีนะครับ เดี๋ยวเราไปตามต่อในคลิปที่ 3 ในเรื่องของ ดีทูมีน และก็พิชินี่จากน้าเห็ดกันต่อเลยครับ ไป เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ ไปเจอน้าเห็ดกันต่อน้าเห็ดน่าจะกลับมาละเมื่อกี้ รู้สึกจะแวบไปดื่มน้ำมานะครับไปเราไปเจอน้าเห็ดกันครับ
นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำ 2CD นะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็น 2CD น้ำ นะครับในชื่อของ ดีทูมีนนะครับของซีบ้า นะครับ ของเรามีทั้งผงและน้ำ นะครับในตัวยากำจัด วัชพืชใบกว้าง นะครับผงและน้ำต่างกันอย่างไรตัวผงเนี่ยเปอร์เซ็นต์ 95% จะเป็นตัวที่เปอร์เซ็นต์เข้มข้นนะครับสามารถกำจัดพืชใบกว้างได้ทุกชนิดรวมไปถึงพวกเครือเถาที่กำจัดยากด้วย ส่วนสำหรับตัว 2CD น้ำที่ชื่อ D2 Mean เนี่ย นะครับตรงนี้ 84% นะครับเหมาะที่จะผสมกับสารกำจัดวัชพืชที่จะกำจัด ใบแคบในนาข้าว นะครับเพราะการเป็นน้ำเนี่ย2ตัวจะสามารถผสมผสานกันเข้าได้ดี นะครับตรงนี้ก็จะแนะนำตัวพิชินี่ บวกกับ ตัวดีทูมีนนะครับซึ่งเป็น 2CD ชนิดน้ำของตาม้าลาย นะครับ ดีทูมีนนะครับเป็นกำจัด หญ้าใบกว้างพิชินี่เป็นสารกำจัด หญ้าใบแคบ และทั้งสองตัวกำจัดพืชตระกูลกกได้ด้วย นะครับตรงนี้ ก็สามารถทำให้ วัชพืชที่กำจัดยากอย่างพวกผักพริกหรือว่าสโหนทุ่งนะครับในนาข้าว ก็จะสามารถกำจัดได้ด้วยนะครับ ก็ในที่นี้ นะครับ เราก็จะแนะนำตัวดีทูมีนนะครับ 2CD น้ำบวกกับพิชินี่ นะครับซึ่งเป็นสารกำจัดวัชพืชใบแคบและกก นะครับตรงนี้2ตัวบวกนะครับคุณภาพประสิทธิภาพจะออกมา กำจัดหญ้าได้ดีมากขึ้น นะครับแล้วก็กำจัดหญ้าได้ทุกชนิดในนาข้าว ข้าวไม่เป็นอันตรายนะครับไม่อานไม่เหลืองและกอไม่แบะนะครับก็ขอแนะนำไว้สำหรับสารกำจัด วัชพืชของบริษัทซีบราตามม้าลายนะครับดีทูมีน นะครับกำจัดหญ้าใบกว้างและพิชินี่กำจัดหญ้าใบแคบ2ตัวบวกนะครับในนาข้าว ก็ขอแนะนำไว้หาซื้อได้ที่ร้านสุรเกษตรนะครับผมขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างครับจบไปแล้ว3คลิปนะครับ ในเรื่องของยาฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นซีบาดี ซึ่งเป็น 2,4-D ผงแบบไม่เหม็นนะครับแล้วก็ดีทูมีน เป็น 2,4-D แบบน้ำนะครับและก็พิชินี่ จากน้าเห็ดในวันนี้นะครับหวังว่าคลิปในวันนี้คงจะ ทำให้ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เพจของสุรเกษตรแล้วก็ได้ดูคลิปนี้นะครับคงจะได้ความรู้ ไม่มากก็น้อยนะครับโอกาสหน้านะครับผมและน้าเห็ดจะนำสาระความรู้ดีๆมาฝาก เพื่อนๆแฟนเพจของสุรเกษตร เราจะนำเสนอสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรดีครับทำให้ ทุกท่านนะครับ ได้มีข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ และใช้จ่ายเงินที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ท่านจ่ายไปนะครับ ไม่ใช่จ่ายเงินไปแล้วเจอของที่ไม่คุ้มค่าต่อราคานะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เป็นลูกค้าสุรเกษตร เรามีอะไรดีกว่าที่ เขาเรียกอะไรครับไม่ใช่แค่ เสียเงินซื้อของนะครับเราอยากจะให้คำว่า ทำยังไงก็ได้ให้ท่านเสียเงินแล้วนะครับได้ประโยชน์สูงสุดกับเงินที่จ่ายลงไป โอกาสหน้ามาพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ